ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมาเฮง พาม่วนอามื้อนี้มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางปู ห้าเจ็ดแปดครับผมเนาะนี่ครับว่าได้เด็กมาแล้วแต่ว่าปูจะอยู่บ่อยู่พี่น้องเนาะเข้าไปหาปูนำกันครับผมเนาะ รอติดตามรับชมรับฟังครับผมเอาครับผมเนาะ เอาพี่น้องมา
หลักเจ็ดไม่ใช่นี่
ติดตามรับชมรับฟังได้พี่น้องเด้อ ปู ห้าเจ็ดแปดครับผม เนาะ ไม่ติดตาม ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เห็น
เรียกเล่าก็เขาครับเขาได้ไม่แต่หลักสิบ
โอ้ อันอันตัวนั้นเนาะปูเนาะตัวเดียวสี่
ต่อไปถ้าส่งไปให้นั่น
ครับ
ถ้าฟันให้ตัวไหนก็คือลูดให้เขาลูดเป็นหลักสิบบนล่างเท่านั้นบ่ต้องไปเขียนเลยซุ่มนั่น
โอ้ อ่า
หลักสิบบนล่าง
สังเกตเบิ่งบ่สังเกตเบิ่งบ่
หลักสิบบ่
ครับผม
ให้ไปฟันตัวเดียวมันก็มาหลักสิบบ่บนกับล่าง
อื
ค่ะ
มส่วนมากเลขปูตัวที่ฟันน่ะ
อืม
ฟันเกต
จะอ่า
บนล่างเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่จนฮอดเจ็ดศูนย์
ครับผม
ขัดฟันสี่ก็ไล่แต่หลักสี่เนี่ยฮอด
อ่า
สี่ศูนย์พุ่นสี่เก้าพุ่น
อ่า เลข
บนล่าง
เลขเล่าปูเขา
อืมเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่
ตัวฟันตัวฟันฟันเขารักซิบ
มันเข้ามาตลอด ขันน้ำมนต์นั่นก็อันใหม่
มาหลายงวดแล้ว
อันไม่บ่ปู
เบิ้งดีๆเบิ้งคักๆก็คือเจ็ดหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันนั่นเบิ้งคักๆก็คือเลขสี่
โอ้
นั่นเบิ้งคักๆเด้อ
เอาขันน้ำมนต์เมื่อนี้มาติดตามขันน้ำมนต์ให้พี่น้อง
เออ
เอฟ ซี ก็ลงมาถามว่าเจ็ดหนึ่งบอกปู มันคือเจ็ดหนึ่งคือเป็นเลขสี่คือสี่ศูนย์
อ่า
มันเป็นเลขสี่ก็ได้เป็นเจ็ดหนึ่งก็ได้
เอา
อืม
เจ็ดศูนย์ก็ได้เจ็ดห้าก็ได้
อ่า
นั่นแหละเจ็ดเจ็ดก็ได้
ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อขันน้ำมนต์เนาะ
นี่มาแล้วขันน้ำมนต์
อ่านี่แหละ
ย่านอย่างเดียวเพียงแต่ว่า เคยเว้าอยู่ว่ากำลังวันนั่นมันมีสิบ
อืม
มีสิบ
มาเลขมันเด่นเจ็ดบน
อืม ครับผม
ย่านมันไปติดเจ็ดดึงกับเจ็ดศูนย์
อ่า
นั่นล่ะวางหันกำลังวันยี่สิบเอ็ดมันก็มาสอง
ค่ะ
กำลังวันมันสิบ่ไปน้ำกันสิบนี่ยังบ่เด่นทอสี่ศูนย์ศูนย์สี่ลัง
อืม อืม
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ล่าง
อ่ามีศูนย์
ยังคือเก่า
หาได้ซ้ำนี่แล้ว
เออ
เฮ้ยมาแล้วมาปูขั้น
เฮ้อ
ได้ซ้ำนี่อย่างละสองใบ
โอ้ สองศูนย์สี่พี่น้อง อ่า
ของสว่างเขาก็สร้างจองเบิดเราเขาไปสร้างจองเนี่ยนี่
อืม
เกลี้ยงแล้วพี่น้อง นี่ปูว่า
อ่าลอตเตอรี่พี่น้องลอตเตอรี่
งวดก้อนหากับอะไรศูนย์สามสามศูนย์บ่มีเลย
โอ
ศูนย์สาม
อ่า
้
ลอตเตอรี่ตัวนี้นี่ออกมาปั๊บสั่งจองปั๊บมาสั่งจองยังไงมันหัวจักแล้ว
อืม
หาเน้นๆไปกลับอยู่เนาะปู
อืม
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
ผู้ได้สี่ใบ เนาะเป็นเลขชุด
ได้ซ้ำนี่ก็เอาลง
หก <laughs> โอ้
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ก่อนก่อนสามศูนย์ศูนย์สามหามาได้เลยยังเพื่อสว่างบ่มีเลย
หาบ่ได้เลย โอ้
ดึงออกมันเป็นเลขสุด
ครับผม
<coughs> มันก็สลาดคือกันพวกขาย
อ่าเขาก็
มันจะบ่ยอมขายใบเดียว
ก็เจ้า
คันเลขอันนี้ใบละร้อยเก้าเด่น
ค่ะ
อ่า เขาเจ้าก็ได้กำไรเฮียน
โอ้ อืม
อืม
ห้าใบเจ็ดร้อย
โอ
ห้าไป้
มึงดูกินครับไหน
สองสี่หกอืม
อืม บ่มีละใบละแปดสิบบาทบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อืม
เอาแนวทางเด็ดๆพี่น้องสองศูนย์สี่พุ่นน่ะเลขสามตัวปู
อืม อืม
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
อ่าหกหก
ผู้ได้เห็นกับไปยิบ
อ่าปูกลับไปเลยศูนย์สี่สี่ศูนย์
เออ
เนาะ
ได้ยังได้ยังแล้วครู
อืม แต่ว่าขันน้ำมนต์กับเบิ่งเอา
ความฝันกับฝัน
เฮ้
เมื่อคืนว่านนี่แหละ
พันเลยบ่ปู
ฝันเลยว่าปู
ความฝันฝันขึ้นว่านนั่นแหละ
ขึ้นบ้าน
บ่มีแนวเฮ็ดไรก็ได้หาแก้ลงศพมาแก้มาต้นน้ำถนน แก้ตลาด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 แก้ไปแล้วก็แก้มาที่แก้ไปแก้มาไปเบิ่งมันโลงศพ โลงศพแต่ว่าบ่มีคน มันเป็นโลงศพมันว่าโลงศพโลงศพเป่า
อืม
นั่นล่ะมาแก้ตลาดตลาดตลาดไปหมากะเฮา หมากะเฮากะหอนหมาซุ่มอยู่วัดนี่ล่ะ
อืม
อ่า
เอาในฝันน่ะไป
ครับผม
ไปเบิ่งมันล่ะ มันล่ะบ่มีคนบ้านนี่มันจึงมันแก่มันบ่มีคนอยู่ในโลงศพมันเป็นโลงศพเป่า
เอา โลงศพ
เอ
บ่มีศพอยู่ในหัน
อตีเอาตีเอา
แกกลับไปแกกลับมา
โลงศพมันมี โลงศพมันมีจักแก่
โอ
นี่สี่เกียร์
ตีเอามันละฝันก็ได้
้
มันเป็นเป็นโลงศพเนี่ยโลงศพมันก็สี่แก่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มันบ่มีศพบัดนี้เป็นโลงเป่ามันก็แก่ตลาดตลาดตลาดแก่ไปแก่มาอยู่มันมีหยามันคือเฮาข้างในความฝันในความฝันเอาไป
อ่า อืม
เออนางเราเบิ่งมันแก่อีหยังเออมันดึงเอาสู่ผูกเด้สู่แก่ลากไปลากมา
อืม
ไปเบิ่งน้ำมันมันบ่มีเปิดเบิ่งแล้วบ่มีศพบัดนี้เป็นโลงเป่า
โอ้ยหันบ่มีศพซ้ำ
โอ้ยมา
อืม
เอาพี่น้องปูฝันแต่เด้อ
มานี่ เอฟ ซี เพิ่นเอาไปเสี่ยงเบิ่งเขาแก่ของมาให้เต็มบ้านเลย
ครับ
เอาตัวนี้บ่ปู
เออศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่ล่ะ ของเต็มเฮียนเลยต่อไป
โอ
ห่วยมึงสิแม่นตัว้นี้ว่าคิดว่าอยู่เอฟซีมันโทรมาบอก
ครับ
ฝันดีดีปูว่าซั่น
อ
มีคืนเอาเอาของมาให้เต็มบ้าน
ม อ่า โอ้พี่น้องเอ้ย
อืมสายใหม่แล้วพี่น้อง
ครับ ปูฝันเด้อเด้อ
อ่า
แต่ว่าบ่ได้เป็นตัวเด้อพี่น้อง
อืม
ฝันว่าเขามาแก้ศพอยู่หน้ากุฏินี่ล่ะ
แก้ลง
แก้โลงศพ
อ่า
เนาะแก้ตลาดตลาดหมากับเฮา
แก้มาแก้ไปแก้กลับไปกลับมาเดี๋ยวบอกหรือว่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่
โอ้
เออ
โลงศพโลงหนึ่งบอกพี่น้อง
เออเอาหนึ่งมาใส่บ่ขึ้นหนึ่งศูนย์
หรือว่าจังใด โลงศพโลงหนึ่งแต่ว่าบ่มีศพนอนอยู่ในหัน
เออ ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ ก็พิจารณา
อืม
มีแค่นั้นเองศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์
เอา
นั่นศูนย์สี่สี่ศูนย์พี่น้อง
หนึ่งหนึ่งศูนย์
อ่า
ผู้บอก เอฟ ซี เพิ่น
เออเออ
ศูนย์สี่สี่
อืม
เออเออ
ศูนย์นะ
อ่า
ศูนย์สี่สี่ศูนย์พี่น้อง
เออเออเออเจริญพร
อ่า
แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลผู้ใด อ่าหยิบจับได้เปล่าได้อพี่น้องเด้อ
อื
บ่นี่ปูก็บอก
ม
เอฟซีอยู่เมืองน่านโทรมา
เอฟซี เออตัวเดียวอยู่แล้วเนาะปูนะแขนแขน
แต่ว่าเขาบ่ได้บอกเลขบอกปู
มาของวดก่อนก็ ศูนย์สามสามศูนย์บนมันหาบ่ได้
โอ
อ่า
้
เอาดวงได้ดวงได้แต่ว่าได้เลขแต่ว่าดวงซื้อบ่ได้ก็มีปู
อ่า
งวดนี้ก็บอกไปสองหางนั่นละ
อ๋อ
ศูนย์สี่ศูนย์
ได้ยินอยู่เลข
สองหางมี ศูนย์สี่กับศูนย์หนึ่ง
ครับ
ศูนย์
กลับ
ผม
สี่
เอา
เออกับศูนย์หนึ่ง
งวดก้อนนั่นลงไปคีบของไผ่นอลง
อืม
ค่ะ
วิ่งศูนย์กับสาม
อืม
ครับ
ล่างไปน้ำกันเลย
เอ้า
อันนี้ก็คือกันนี่วิ่งศูนย์กับสี่
อ๋อ
อืม
โอ้วิ่งศูนย์กับสี่
ขันบ่วิ่งศูนย์ก็วิ่งสี่
ครับผม
ถ้าจะวิ่งสองตัวก็วิ่งคู่กันเลย
อ
งวดืที่แล้วปู่ก็บอกวิ่งสามนั่นเลยล่าง
ม อ่า อืม
พี่น้อง ไอ้กับปู
อืม
มาครบล่างในหวานพี่น้อง <laughs> ตัวบักใหญ่เลย
อืม
มีศูนย์มีหกมีสี่ มีห้า มีศูนย์มีหกมีสี่มีห้ามาครบล่าง
โอ้มาครบล่างมีศูนย์
มาครบล่าง
อ่า มีศูนย์ หก
งวดก่อนมาครบล่างกับเขา
สี่ห้า
อืม
อ่าแต่ว่าปูตัดออกเหลือศูนย์กับสี่
ศูนย์สี่ประมาณนี้
<laughs> อ่าหัวกระพายก็สิ
<laughs> อาเซน
มันจะออกใส่กัดอยู่นี่
ตัดก็
ออกได้
แต่ว่า
อืม
กัน
มันเด่นตัวนี้
อ่าเดินศูนย์กับสี่
อ่ะปู
เนี่ย
อืม
งวดก่อนมาครบล่างมันก็มา
อืม
มาครบล่างงวดก่อนนั่น เจ็ดกับสามมาตัวหนึ่ง
ครับผม
ตัวหนึ่งน่ะเก้ากับศูนย์
โอ
ก็เลย้โดดใส่กัน
ดูสิ
อ่า
โอ้ยเอาข้างเอาเลย
ครับผม
อืม เอาให้เฮงปังๆพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละแนวทาง ขันน้ำมนต์เอาใครอยากเห็นชัดๆเก็บไว้
อ่า อ่า
เอาบ่เอาจะซื้อยุ่งพร้อม
ได้ปูเก็บได้ปู
นุ่งกับไร
อ่า
เอาขันน้ำมนต์กับบี้
ผู้ใดก็รอแต่ฝัน
อ่า
นั่นละความฝันน่ะโลงศพบ่มีคน
โอ้
มันเป็นโลงศพเป่า
โลกเดียวบ่ปู
โลงเดียว
โลกเดียวบ่
โลงเดียว
โลกเดียวเขาว่าแกนาขุดเนี่ย
โลงศพมันก็เป็นสี่แก่เนาะแต่ว่าคนตายมันว่าบ่มีคนบัดนี้
ครับผมสี่
อืม
คนไม่มี
บ่มี
โอ้เมืองไร่นี่เมืองไร่นี่เลขสี่ชัดๆนี่ถ้าดูลายนี้
มันตีไปได้เจ็ดหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดก็ได้เจ็ด
โอ้
ศูนย์ก็ได้สี่ศูนย์ก็ได้เจ็ดห้าก็ได้
อ่า
อ่า
นั่นแหละมันตีไปได้
ศูนย์หาอยู่ใกล้กันนะเด้อนะ
เบิ้งข้างๆคือ เป็นเลขเจ็ด
โอ้
ทางทางกันมันขีดไปทางเบิ้ง
คือเลขสี่เนาะปู
อื
เอฟซีว่าเจ็ดหนึ่งบอกว่าท่าน
ม
อืมเจ็ดหนึ่งนะพี่น้อง
ครับผม
เหม็นอันนั้นดิ
ไหนอีกละปู
เอ้ยยังล่ะ
นี่
จากกันยุ่ง
ใช่อเมริกว่าเหม็นเหม็น
ใช่เนี่ย
โอ้
หนัง
ขอมาอะไรยุ่ง
โอ้กันนุ่ง
ว่าไม่หนังไต่
กันยุ่ง
เอานานานาอันนาฝนยุ่งหลายจริงสินะ
ยุ่งหลาย
งวดก่อนกับศูนย์
พี่น้อง
ปูยุ่ง
สามม่องกล้องอยู่
อืม
อ่า
เงี่ยงกันน่ะนะคันน้ำมนต์น่ะ
ครับ
เอาให้
มาที่ใกล้ๆกันสิปูศูนย์หาใกล้ๆกันสิศูนย์หาศูนย์แปดศูนย์สี่
เอาสาม
ขันบ่ให้เขาเขากับบ่ให้มา
อืม
อืม โอ้ต้องมีแนวแลกเปลี่ยนที่ปู
อืม
ขันน้ำมนต์ก็ได้
อืม หาตามนั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี
แต่ว่าฝันบ่ได้เป็นตูได้อพี่น้องเด้อให้ไปแปลเอา
อ่าให้ไปแปลเอาเลยมาเอง
เนาะฝันว่าเขาลาก โลงศพแกกลับไปกลับมา
มันเงี่ยงกันร่องซ่องอยู่
อืม เอาพิจารณาเบิ่งให้เป็น
บนนั้นวิ่งเก็ตแต่โดยจังไรก็มา
โอ้บนวิ่งเจ็ด
อืม
อืม
ล่างนั่นวิ่งศูนย์กับสี่ไปเลยถ้ามันมาน้ำกันก็คือศูนย์สี่
ครับ อ่า
ตัวเพิ่นเน้นให้มาน่ะสามพันใบ
สามพันใบ
เพิ่นได้สามพันใบแล้ว
ครับผม
โอ้เหมามาแล้ว
อ๋อ
เอาตามนั่นแหละพี่น้องยุ่งจะกัด
เอา ตามนั้นนะพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีหมาน้ำกันครับผ
อ่า ให้เฮงปังๆนะคะสวัสดีค่ะ
ม